หมูทอดเกลือค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ ใครที่ชอบทานหมูทอดเกลือนะคะ วันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งจะทำหมูทอดเกลือแบบง่ายๆนะคะ วันนี้ใช้หมูที่ครึ่งกิโลค่ะ ให้ทางร้านเขาหั่นมาให้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวตามเจ๊กุ้งไปชมค่ะ หมูทอดเกลือของเจ๊กุ้งนะคะ ง่ายๆไม่ยุ่งยากแถมอร่อยน่าทานแน่ๆเลยค่ะ ตามไปชมเลยค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ ก่อนรับชมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เมนูวันนี้เป็นหมูทอดเกลือค่ะ เดี๋ยวเข้าครัวกันเลยค่ะ เริ่มที่ส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะ เกลือครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เม็ดผักชีหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พริกไทยครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ วันนี้ใช้หมูครึ่งกิโลค่ะ นำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ เทลงหม้อได้เลยค่ะ สูตรของเจ๊กุ้งจะไม่เทลงที่เนื้อหมูนะคะ จะเทลงที่หม้อค่ะ เพื่อสะดวกในการคลุกเนื้อหมูนั่นเองค่ะ ตามด้วยผงนัวนะคะ ใครไม่ทานไม่ต้องใส่ก็ได้นะ หลังจากที่ใส่ส่วนผสมทั้งหมดแล้วนะคะ คลุกให้เข้ากันเลยค่ะ ตามด้วยเนื้อหมูครึ่งกิโลนะคะ วันนี้เจ๊กุ้งให้ที่ทางร้านเขาหั่นมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเราใช้เนื้อหมูที่ติดมันเล็กน้อยนะคะ จะทำให้เนื้อหมูไม่แข็งนั่นเองค่ะ หมักทิ้งไว้เลยค่ะ ครึ่งชั่วโมงนั่นเองค่ะ หลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะคะ สังเกตดูเลยค่ะ สีเขาเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ วันนี้เจ๊กุ้งขออนุญาตใช้หม้ออบลมร้อนค่ะ ใครจะใช้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้นะคะ หรือจะใช้เป็นกระทะทอดธรรมดาก็ได้ค่ะ ตั้งเวลาที่รอบแรก สิบห้า นาทีนะคะ หลังจากครบ สิบห้า นาทีแรกนะคะ เจ๊กุ้งจะทำการคลุกอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้หมูเราสุกทั่วนั่นเองค่ะ และทำการปิดฝาอบต่ออีก สิบห้า นาทีค่ะ หลังจากครบนะคะ ลองชิมดูนะคะ ถ้าเกิดว่ายังเค็มไม่พอสามารถโรยเกลือได้ค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะได้หมูทอดเกลือหอมๆไว้ทานแล้วล่ะค่ะ ไม่ยุ่งยากไม่ยุ่งยากนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ลองดูนะคะ สูตรนี้จะทำเค็มไม่มากนะคะ สามารถโรยเกลือเพิ่มได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ